ปากหวาน แจ็คสันหวัง ชมสาวไทยออกสื่อ-บอกแบบนี้ทำเขินทั้งประเทศ เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ็คสันหวัง และเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน เจ็คสันได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Woody FM On Stage with แจ็คสันหวัง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่รายการ Woody FM ยกมาให้ได้ชมกันแบบสดๆ ในรูปแบบโชว์ On Stage แบบ Uncut และแบบ Uncensored จัดขึ้นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ โดยในคำถามบางช่วงบางตอนนั้น แจ็คสันได้เผยถึงเรื่องราวในอนาคตว่า อยากแต่งงานก่อนอายุ 35 ปี และอยากมีลูก 3 คน แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับภรรยาในอนาคตด้วย อยากได้คนรักที่คอยสนับสนุนกัน ที่เปิดโอกาสให้แต่ละฝ่ายได้ทำตามความฝันของตัวเอง พร้อมกับกล่าวชมสาวไทยว่าสวยและมีเสน่ห์ นอกจากนั้นวูดดี้ยังเปิดตัวน้องเคนโซ สายแดนหน้านิ่งมินิเจ็คสันตัวน้อย ที่ออกมาเต้นเพลงของเจ็คสันหวังแบบเป๊ะมาก งานนี้ทำเอาพี่แจ็คสันปลื้มจนต้องขอด่วนเต้น เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ สนั่นเวทีเลยทีเดียวค่ะ